สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับชัยวิวัฒน์ Channel นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า กรณีของ การ ออกสื่อนะครับ โลกโซเชียล มันมีคุณอนันต์โทษมหันต์นะครับ อย่างกรณีล่าสุดเนาะนะฮะ ที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่ สายลุงพลนะน้องจักรีนะครับ อายุอานามก็น่าจะเป็นรุ่น <coughs> ลูกก็ได้นะครับ ก็คุยกันอยู่ประจำนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะเนาะนะครับว่าตอนนี้ ทาง ท่านประธานชมรมนี่รู้สึกว่าแก จัดไม่เลือกเลยนะครับ ใครที่เข้าไปวุ่นวายกับแกนะครับเขาเรียกว่า สร้างศัตรูรอบทิศทะเลาะกับมิตรรอบด้านอะไรประมาณนี้ นะครับ ชีวิตของแกก็คงจะมีความสุขนะครับ แกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะก็ ผมเลยตั้งฉายาให้แกว่าสีหาเหตุนะ <coughs> สีหาเหตุ วันไหนไม่มีเหตุต้องหาให้เจออะไรประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า จัดนะครับ และการ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับเรื่องของการ จะโพสต์จะพูดอะไรนะครับก็ระวัง นะฮะ ข้อหาหมิ่นประมาท นะครับ ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ อันนี้คือกฎหมายที่เราต้อง ศึกษาไว้นะครับสำหรับคนที่ ชอบ ท่อง โลกโซเชียลนะครับ อันนี้ก็ อันตรายนะครับอันตรายอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องเล่นให้เป็นนะครับ อย่าไปด่าเขาเสียหายหายหรือว่าอย่าเอาภาพเขาไปตัดต่อ นะ ให้มันเกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเกิดความเสียหายเมื่อไหร่ปุ๊บนะคดีมันจะตามมานะครับ เขาไม่ได้ คิดเหมือนเรานะครับคน แต่ละคนเนี่ยมันมีแนวความคิดต่างกัน นะอย่างตัวผมเองก็ ผมก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับ ปล่อยวาง นะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายถ้าเขาด่ามาก็ถือว่า อากาศมันสั่นสะเทือน นะครับ หรือว่าบล็อกไปซะนะฮะ ก็จบไปแล้ว มันก็ผ่านไป นะครับ เหมือนกันนะเวลากรณีเราขับรถไป มีคนขับรถมาปาดหน้าเรานะฮะเราก็อาจจะ โมโห อยู่หน่อยนึงนะครับ ถ้าโมโหมากก็ไม่ดีนะครับก็ต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้ามันไม่ชนกันแล้วนะครับ เราก็ต้องระงับนะ ระงับความโกรธให้ได้นะครับ เหมือนที่ทำพระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้ ตรัสรู้นะครับอริยสัจสี่นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละ นะครับ เราก็ต้องรู้จัก วิธีดับทุกข์นะครับ ถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เรา อาจจะเป็นทุกข์ในอนาคตนะครับเราก็ปล่อยวางซะ นะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนที่ เขาว่านะครับ ความทุกข์มันมาได้เดี๋ยวมันก็ไปนะครับ ความสุขมันมาได้เดี๋ยวมันก็ไปอะไรประมาณนี้ นะฮะ ก็อย่าไป ใส่ใจอะไรกับมันมากมาย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ หรือว่าไม่มีมิตรแท้นะครับ หรือศัตรูที่ถาวรอะไรประมาณนี้ นะครับก็เป็นห่วงนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ ทุกท่านนะ ที่ ชอบท่องโลกโซเชียลโลกไซเบอร์นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเนาะ นั่งอยู่ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับไปด่าเขาอีกจังหวัดหนึ่งเขาแจ้งความมาก็ต้องไป รับทราบข้อกล่าวหา นะครับเสียเวลาอีก นะ ก็พยายามนะครับ เรื่องนี้ก็ฝากไว้เป็น บทเรียนนะครับมันมีตัวอย่างอยู่เนาะ นะครับ บางคนมันก็ อย่างว่านะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะฟ้องอย่างเดียวนะครับ เพื่อความสะใจนะครับเขาเรียกคน นะไม่รู้จักปล่อยวางนะครับไอ้แบบนี้ก็ อยู่บนโลก มันไม่มีความสุขนะครับ หาแต่เรื่องนะครับมีแต่ศัตรูอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ระแวง อีกหน่อยก็ปีนเสาไฟฟ้านะครับ <laughs> ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะฮะ เรื่องของ อะไรเรื่องของการผิดพรบคอมเรื่องของ การหมิ่นประมาทเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ